สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าช่องน้องจาจาพารวยค่ะ
ฮานอยแตก
มื้อนี้เจ้จินดาเพิ่นมาค่ะเพิ่นมาหาย่ำตอนมื้อแลงค่ะ
ขอสัญญาณหน่อยเด้อ
เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีค่ะ เลยมารวมทริปกับเพิ่นนะคะเนาะสาธุเด้อ
ฮานอยแตก
เอฟ ซี ทุกท่านทั่วโลกค่ะ มารวมชมนำกัน
จุดธูปขอลาวพัฒนา วันที่ยี่สิบแปดมิถุนาสาวราวแตกคัก ก็หอนแห้งเนาะมันหอนแห้ง
ค่ะมื้อแลงบ่ค่อยฮ้อนปานใดค่ะเจ้เมื่อวานอันพี่เตี้ยมา เพิ่นมาหว่านปุ๋ยเพิ่นมากินข้าวนำ มื้อนี้พี่เตี้ยบ่มา เจ้จินดาเพิ่นสิมาขอเลขลาวเด้อค่ะเด้อเพิ่นสิไปตำลาวมื้อแลงน้องจาจามารวมทริปกับเพิ่น
ฮานอยแตก ฮานอยแตก จุดธูปขอลาวพัฒนา วันที่ยี่สิบแปดมิถุนาสาวราวแตกคัก
เพิ่นเอาของมารวมพิธีค่ะ
โทรศัพท์เขาอยู่ไส จะทายเอาแต่ข่อยได้ข่อยดี เว้าเรื่องบ้านก็ได้บัดที่นี่
บ่ ตอนนี้เจ้จินดาเพิ่นมารวมพิธีนำเด้อค่ะเด้อน้องจาจาก็เลยขอรวม ถ่ายคลิปนำเพิ่นค่ะ
ยุ่งขนาดเลย
ยุงตัวใหญ่บ่
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะแฟนเพจเจ๊จินดาพาเพลินแล้วก็แฟนเพจเจ๊จินดาเบิกทรัพย์นาคานะคะณตอนนี้นะคะเจ๊จินดามาถึงต้นกล้วยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนะคะผู้ใดได้ได้รับทรัพย์รัฐบาลเวียดนามนะคะออกมาตรงๆวิ่งรูดเก้านะคะเก้าเก้าเข้าเต็งๆเลยนะคะพี่น้องนะคะ มาเด้อนะคะสัญญาณดีไหมคะสัญญาณดีไหมคะ สัญญาณดีป่ะจ้า ฮอนแห้ง ตอนนี้สัญญาณเป็นยังเป็นจังไหนคะพี่น้องนะคะขอในเด้อนะคะ ขอสัญญาณมาในเด้อพ่อปู่แม่ย่า สัญญาณดีไหมคะสัญญาณดีไหมคะ ตอนนี้นะคะคืออยู่ต้นกล้วยนั้นคืออยู่ข้างล่างนะคะแล้วพ่อปู่บอกว่าให้มาจุดขอราวพัฒนาอยู่ด้านบนนะคะเจ๊จินดาก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ถามสัญญาณดีบ่จ้า เพราะว่าสัญญาณขัดของแห้งนะคะพี่น้องนะคะ สัญญาณเป็นยังไงคะสัญญาณดีบ่จ้า ฮานอยปังมากเลยนะคะเก้าเก้ามาเต็งๆเลยนะคะพี่น้องนะคะ <laughs> ผู้ใดได้รับทรัพย์รัฐบาลเวียดนามเมื่อนี้นะคะขอให้ดีใจด้วยนะคะพี่น้องนะคะลาวพัฒนามาด่วนๆเลยนะคะในบ้านพ่อปู่ย่านะคะมังกรทองเจ็ดแปดเก้าเมื่อนี้ขอบอกเลยลาวพัฒนาต้องแตกค่ะพี่น้องนะคะ ชัดค่ะเอานะคะบ้านเจ๊จินาพาเพลินนะคะบ้านพ่อปู่ย่านะคะมังกรทองเจ็ดแปดเก้านะคะผู้ใดเข้ามาแล้วนะคะขอคนละสามแชร์แล้วก็หนึ่งไลค์นะคะพี่น้องนะคะเราพัฒนานะคะจ่ายบาทละหนึ่งร้อยหนึ่งบาทนะคะจ่ายไวโอนไวนะคะการันตีใจชัวร์เลยนะคะ เมื่อนี้นะคะ มามองสวนกล้วยนะคะเมื่ออื่นนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยุ่งหลายยุ่งกำลังลุ่มข่อย <laughs> นะคะก็เลยว่าเมื่ออื่นนะคะจะมาขอใหม่นะคะ ตัวเราขอด้านบนเพิ่นนะคะพี่น้องนะคะอัญเชิญเพิ่นมาเบิกทรัพย์เมื่อนี้นะคะเอานะคะในเมื่อบอกการเสียเวลานะคะแชร์ให้คนละสามแชร์นะคะแล้วก็ฝากบ้านด้วยนะคะบ้านเจ๊จินาพาเพลินนะคะบ้านพ่อปู่แม่ย่านะคะมังกรทองเจ็ดแปดเก้าวันนี้เราพัฒนานะคะจ่ายบาทละหนึ่งร้อยหนึ่งบาทนะคะจ่ายไวโอนไวนะคะการันตีจ่ายชัวร์เลยนะคะ ขอหัวใจทางบ้านเจ๊จินาพาเพลินนะคะมังกรทองเจ็ดแปดเก้าเมื่อนี้พร้อมปังนะคะจังไหนเดี๋ยวนี้คือเสียงรถมากค่ะเถอะ
เพิ่นมาชมเจจินดานั่นล่ะเพิ่นเวียนเบิ่งเจจินดาเพิ่นอยากเห็นหน้า
มาเด้อมาเด้อสองสี่
หลานหลาน เพิ่นก็สิว่าเจจินดามาเฮ็ดหยังน้อเพิ่นสิว่าตั่ว
มามานะคะขอหัวใจนะคะกับแชร์ให้เจ๊จินดาด้วยนะคะในบ้านเจ๊จินดาพาเพลินบ้านพ่อปู่แม่ย่านะคะมังกรทองเจ็ดแปดเก้าวันนี้เราพัฒนานะคะพร้อมแตกพร้อมใจพร้อมปังนะคะขอให้แตกนะคะนะคะหลังจากไลฟ์สดแล้วนะคะเจ๊จินดาจะไปหาพ่อหมอนะคะพี่น้องนะคะว่าเราพัฒนามันจะตรงกันกับพ่อปู่ไหมนะคะฮ้อนแห้งนะคะแล้วก็ยุ่งหลายพร้อมนะคะนะคะยุ่งแห้งเนาะ
แม่นค่ะ
นะคะ
หลายเติบค่ะเจจินดา
หลายเติบบ่เติบเลยนะคะพี่น้อง
<laughs> หลายเติบ
เพราะว่ามาตอนค่ำนะคะ
หลายเติบ
ไล่สดบ่ได้เลยซ้ำกับกระแมงเมาเนี่ยนะคะจนได้ขึ้นมาด้านบนนะคะ ต้นกล้วยบะเอื้อนเจ๊จินดาจะมาไล่ใหม่นะคะ เอานะคะ บ้านเจ๊จินาพาเพลินนะคะ ผู้ใดเป็นลูกหลานนาคราชนะคะ เขามารับทรัพย์เราพัฒนานะคะ ในบ้านพระภูมิยามังกรทองเจ็ดแปดเก้าเมื่อนี้พร้อมแตกแล้วก็พร้อมจ่ายพร้อมปังนะคะ ขอหัวใจเพื่อความเฮงความปังให้แน่นะคะ พี่น้องนะคะ โอ้ยนะคะ โอ้ย นะคะ มาเด้อมาเด้อนะคะ ฮอนแห้ง อันนี้ฉุกเฉินนะคะฉุกเฉินนะคะ ฉุกเฉินนะคะ ศาสตร์มันอันนี้เนาะ
นุ่มบ่มันนุ่ม
ว่างบ่ได้
มันนุ่ม
อืม อันนี้ฉุกเฉินก่อนนะคะสัญญาณชัดเจนไหมคะ นะคะแป๊บหนึ่งนะคะ สาธุสาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางเจ้าปู่เจ้าย่า อยู่สถานที่แห่งนี้เจ้าปู่อนันตนาคราชกับพระแม่ ตานี เมื่อนี้ลูกจินดาเพชรมณีได้แต่งขันหาพร้อมทั้งดอกไม้ธูปเทียนพร้อมทั้งน้ำพร้อมทั้งผลไม้พร้อมทั้งคำหมากคำพู หมากผู้ละบุรี ขออัญเชิญมารับออเดอร์เมื่อนี้ขอ ขอมาเบิกทรัพย์เล่าพัฒนาในธูปสี่เหลี่ยมอันนี้เมตตาลูกหลานในเด้อสาธุสาธุขอสัญญาณชัดแจ๋วขอสัญญาณชัดเจนสาธุ
สาธุ
อุ้ยสัญญาณข่อยบ่ดีเลย ขอในเด้อขอสัญญาณในเด้อค่ะ
ค่ะน้องจ๋าพารวยขอฝากกดติดตาม เจอกันคลิปหน้าค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะติดตาม
ขอหัวใจในบ้านเจ๊จินดาพาเพลินนะคะบ้านพ่อปู่มิยานะคะมัง